สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch
WatchWhy
Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่สู้พอเป็นติ่งเอ
า เออ
อ
รอคอยมานานแสนนานเนาะ
วันนี้มา ใช่ วันนี้มาทำอะไรครับพี่อ้อม
กั้น กั้นจนหน้าเขียว
จริง
นั่นก็คือทำ
EXO จ้า
เย้ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว มั่นใจว่าทุกคนคิดถึงมาก
ใช
พ่อจะอ่ยู่
อืม
จริงๆก็คือเราทำ EXO มาตลอดแหละ แต่แบบว่าห่างหายไปนานมาก
ใช่ อืม
ใช่
เนาะ
เรามี playlist EXO ด้วยนะ
เรามีเพลง EXO นะคะ แล้วก็ทำโซโล่ของทุกคนเก็บไว้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็รอการกลับมารวมตัวกัน
อืม
ใช่
เสมอทุกคน
อืมอืม
พอเจอเคสน้องไคเอาจริงๆก็เครียดไปแล้วเปราะหนึ่ง
อืม
พอมาเจอเคสสาวคน ซี บี เอ็กซ์ กูเครียดอีกเปราะหนึ่ง
อืมอืม อืม
ว่าการ comeback ของ EXO เราจะยังมีอยู่ไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายยังมีก็แบบคิดว่ามันเกิดจากที่ทุกคนอยากที่จะทำมันเพื่อโซแอลแหละ
อืม อืม
ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะ สมกับชื่ออัลบั้มเขา EXO Exist
อืม อืม
เออ
จะอยู่คงอยู่และฉันจะอยู่ต่อไป
อืม
นะทุกคน เพลงนี้คือเพลง LetMeIn นะคะ ยัง
ใช่
ใช่
ไม่เคยดูศูนย์กลั้นตัวเองแบบ
ไม่เคย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ
มาก
อ้อมบอกว่าจะทำแล้วทุกคนก็เลยกลั้น
ทุกคน ใช่ แล้วตอนแรกคือกะจะกั้นไปจนถึงปล่อยสามซิงเกิลเพราะว่ามันจะมีสาม
อืม แต่นานเกิน
เอ็ม วีเดี๋ยวสามสิบนี้ปล่อยอีกอะไรอย่าง
อ่าแต่กลั้นไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
เงี้ย
กลั้นไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วก็ว่า
กันไม่ไหวแล้ว
กูต้องตายก่อนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวทำเพลงนี้ก่อนให้คลายความคิดถึงไปเปราะหนึ่งนะคะแล้วอีกสองเพลงอ่ะจะรวบจะแยกจะอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตามคิวนะปัจจุนะตอนนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม รอดูกันอีกทีหนึ่ง อืม
แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ถูกต้องครับแล้วนอน Watch Why มี Membership นะครับถ้าอยากดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน
ครับ
playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่
จ้า
และที่สำคัญนะครับผมเรายังมีปุ่ม Super
Super
Super Thanks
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 ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks นะคะและแน่นอนนะครับ
ครับ
Membership นะครับ สามารถรับชมเต็มได้ที่ playlist Exclusive for Member จ้า ส่วนสมาส่วนแฟนช่องท่านอื่นนะครับ ตามดูเต็มได้ใน Facebook นะครับ
Facebook
ฝากด้วยนะคร
คร
ใช่ครั
บ
ับ
ับ
โอเคทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไป LetMeIn จบไปแล้วนะคร
จบไปแล้วั
บ อย่าลืมตามไปดูเต็มได้ใน
นะทุกคน
Facebook นะครับ
Facebook
Membership ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
ครับ
โอ้โห
โห
เป็นยังไงมั่ง
ขนลุกเลย
จริง
เพลงเพอมากเลยอ่ะอันนี้คือแบบไม่ไม่รู้เลยไม่เคยได้ฟังมาก่อนด้วยว่าแบบเป็นเพลงแนวไหนอะไรยัง
เพลงเพราะมาก
ศูนย์เลยอะ
ไงเออคือแบบไม่ไม่ไม่รู้เลยจริงๆใช่เป็นแบบบัลลาดสุด
ไม่คิดว่าจะแบบมาบัลลาดขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบ
แบบ
ซีนดราม่าเยอะ
story แบบ
ๆอืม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 
story เยอะมาก เอาจริง EXO มี story มาก อันนี้รู้สึกว่ามันย้อนกลับไปถึงพลังอะไรของน้องๆหลายๆคน
อันนี้มันมันมีมันมีกิมมิคของตั้งแต่ที่เขาแบบ planet อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
และหินอันเนี้ย
ก้อนหิน
หินอันนี้ก็อยู่กับ EXO มานานมากทุกคน
อ๋อหินก้อนนั้น
ใช่
ใช่
อืม
คือ อันนี้ดูครั้งแรกจริงๆ ขอโทษมากๆนะ อาจจะคาดหวังอุ้ยเธอ
ต้องรู้อะไรหรือเปล่า
เป็นโซแอลเธอต้องรู้เยอะหรือไม่รู้อะไรเลยทุกคนขอโทษด้วย
อืม ใช่ใช่
คือนี่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะเส้นเรื่องอ่ะมีแน่ๆ เออ ที่จับได้นะตอนนี้เลยนะ คือรู้สึกว่า หินอะผูกพันกับอีอุกกาบาตชนโลกเนี้ย
อืม
แล้วเขากำลังจะย้อนทุกอย่างกลับไปไม่ให้มันพังแบบที่อุกกาบาตลงมาโดนน้องหมาน้องใครในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบ flashback กลับไป
อืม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  มันเออมันดูเป็นการย้อน
ย้อนกลับไป
ย้อนกลับอ่ะ
ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างเพราะว่าคือซีนเซซูอะเซฮุนกับคยองซู
อืม อืมอืมอืม
ดูมีความสัมพันธ์กัน
ใช่ตอน
ใช่
แล้วก็แบบ
แรกเหมือนไม่ทักกันเหมือนจะแยกย้ายไป
ใช่เหมือนแบบ มีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็มองกันไม่ดีแล้วคยองซูกำลังจะลุกหายแต่พอแบบ
อืม
อืม
ทุกอย่างมัน flashback ไปเขาก็ได้กลับมาแบบ
ก็กลับมา
อืม
จริง
เออซิ่วหมินกับ
ใช่ พี่เฉิน
พี่เฉินด้วยอะไร
พี่เฉิน
อืมเหมือนกัน
อย่างเงี้ย จากตอนแรกที่แบบว่าความสัมพันธ์เหมือนกำลังจะแยกย้ายแล้ว
อืมอืมอืม
มีคนนึงแบบ มองภาพบนจอร้องไห้แล้วอีกคนนึงคือเดิน
อืม
เดินกลับอืม
ออกไป อะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายพอทุกอย่างมันกลับไปเขาอยู่ด้วยกัน
อืม
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่านัยยะคืออะไรแต่ในความรู้สึกนี่คือเขาจะไม่แยกจากกันเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
อืมอืม
แล้วก็ EXIST มันคือการที่แบบฉันจะอยู่
อืม
คงอยู่และยังอยู่อ่ะ
อืม อืม
ขนลุกนะเนี่ย
อืมอืมอืม
<laughs> ขนลุกนะเนี่
ดีมาก
แล้ว
ยเออ
ดีมากเราว่ามันต้องมี story อะไรมากมายแน่นอน
อืม ขับลูกปิโป้
ปีโป้
ขออวยน้องก่อน
ปีโป้ชอบพี่พี่ EXO เหมือนกัน
สุดๆนะดี
เออส่งเสียงเลย
คิดถึงน้องใครเหมือนกันนะดี
เออส่ง
เออ
ยังไงอ่ะ
เสียงเลย
เออ
ดีมากเลยแล้วรู้สึกว่าเป็น
ดีมาก
เอ็ม วี ที่ภาพสวยมากเลย
จริง
เออภาพขาวดำฮิตใจมากเลยเนาะ
เนาะ
ไม่ได้คือคืองงเลยตอนนี้เพราะว่าเราอะมิวทุกอย่างไปเพราะว่า
อืม
เรากลัวว่าเราจะรู้อะไรเยอะแล้วมันก็จะไม่สดใหม่ด้วยเพราะว่าคือ for act EXO เยอะมากคิดออกปะเพราะว่าเป็น
อืมอืม
โซ L ด้วยแหละนี่ก็พยายามแบบมิวทุกอย่างที่แบบแบบแฮชแท็ก มิวทุกอย่าง keyword อะไรอย่างเงี้ยออกไปทั้งหมดเลยก็คือไม่รู้ศูนย์มากมีแบบน้องๆที่สนิทกันอยู่ในแก๊งก็คือมีคนมาพูดแบบเฮ้ยเพลงดีมากคุณเก่งบอกเพลงเพราะมากอะไรเงี้ยนี่ก็นั่งคิดอยู่ในใจแล้วแหละว่าแบบ
อืม เพลงดีมากจริง
เพลงต้องดีแหละเพราะว่าจริงๆคือ EXO เป็น หนึ่งในวงที่อันนี้กล้าพูดแม้จะว่า bias แต่คือ
อืม
vocal EXO ไม่เคยแพ้ใครเลย
ใช
ถูกต้อ่งก็ของจริง
แบบ จริงๆนะเป็นของจริงจริงๆแล้วแค่คีย์แบบแบ็คขึ้นพี่เฉินขึ้นทุกคนร้องเพลงแบบ
อืม
จริง
คยองซูอะไรอย่างเงี้ยคือขนลุกด้วย
โอ้จริง
ลายแรปแบบอันเนี้ยคือแบบเห็นชัดเลยอะแบบ เอส ซี ดีมากทั้งสองคนเลยแล้วก็รู้สึกว่ามี timing ของการเล่าเรื่องเยอะ
อืม
เนาะ
ด้วยใช่ทุกคนมี
อืม
part ของตัวเอง ในเส้นเรื่องของแต่ละคนที่แบบอาจจะดูไม่ค่อยทันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกัน
อืม
ใช่แล้วก็เส้นความสัมพันธ์น่ะชอบนะ
น่ามันน่าจะ เป็นการเล่าเรื่องที่อาจจะส่งต่อมาในอีกเพลงที่จะปล่อยในอนาคตหรือ
ใช
ใช
เปล่าอะไร
่
่เพลง
อย่างเงี้ย
ของพี่แบ็คดูแบบตอนแรกเหมือนกับกำลังจะเจอ
ที่จะปล่อยวันที่สามสิบ
ยืนดู
คลื่น
ใช่
กำลังจะยืนดูคลื่น
คลื่นยักษ์ ใช
และห่น้าสมหน้าเศร้าหมองมากจะร้องไห้อยู่แล้ว
ใช่ จริงแล้วทุกอย่างมันก็กลับไปแบบไม่มีอีคลื่นยักษ์นั่นอะไรเงี้ย
ใช่เหมือน เหมือนเขากำลังจะถึงจุดจบแล้วแต่ว่าเขาจะอยู่
อืม
ใช่
อืม
โอเคป้าทุกคน
อะไรแบบเนี้ย
อันนี้ก็คิดเข้าข้างตัวเองก็แล้วกันว่าใช่ EXO จะอยู่ไง
อืม
ไม่ว่าจะ
ถูกต้อง
เกิดอะไรขึ้น
เจอเรื่องอะไรที่ไม่ดี
เขาก็จะยังอยู่
เขาก็จะอยู่กับเรา
อืมอืมอืม
นะ ฉันก็ขอคิดเข้าข้างตัวเองเป็น story ประมาณนี้
จริง
จริงเพลง
ไปก่อนเพราะว่าไม่รู้เลยเลย
ดีมากเลย
ดีมากแบบ
แต่เพียงพอมากคือนี่รู้สึกว่าไม่รู้ความหมายอะไรเลยเราไม่ได้อัดซับด้วยนะทุกคนแต่ว่าแบบ
จริง เพราะมากเพราะมาก อืมอืม
ชอบมากเลยเพราะว่าคิดถึงด้วยหนึ่งคือรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นการรอคอยที่นานมากของพวกเราเนาะทุกคนเลยแล้วก็พอมันมีปัญหาเข้ามาเยอะๆอ่ะคือเป็นวงที่มีอะไรมา
เมโลดี้ดี เสียงทุกคนดี อืม
มาทดสอบ
เยอะ มาตมาตลอดเลยแบบเจอเรื่องที่ค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมันมีหลายๆประเด็นอย่างอย่างตอนน้องไข่อันเนี้ยเศร้าส่วนตัวเลยเพราะเรารู้สึกว่าน้องเสียใจมากๆเลยเหมือนแผนเขาพังอ่ะ
อืม
กระทันหัน
ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ไม่อยากเข้ากรม
เขากำลังมีความตั้งใจอะไรอีกเยอะเนาะ อืมอืม
เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเข้ากรมแล้วใกล้ระยะเวลาแต่เขามี timing ของการที่ plan ทุกอย่างเอาไว้แล้วอะ
อืมอืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการ comeback กับ EXO
ถูก
แต่พอทุกอย่างมันแบบกระทันหันมากๆจำได้เลยพอตอนข่าวน้องออกจะเข้าวันที่สิบเอ็ดเลยอะนี่คือเหมือนโลกถล่มเหมือนกัน
อืม
คือไม่ได้แบบติดอะไรกับการที่น้องจะไปเข้ากรมกูส่งมาตั้งกี่คนแล้ว คิดออกปะเออนี่รู้สึกว่าแบบสิ่งที่ fail แทนน้องคือรู้สึกว่าแผนในชีวิตมัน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 ต้อง
มันโดนเปลี่ยนไปอ่ะ
มันมันต้องรีบไปซะหมด
แล้วโอกาสได้ ได้ทำงานกับเพื่อน
อืมอืม
ใช่โอกาสของการที่จะได้แบบเจอกันหรือทำอะไรร่วมกันมันหายมัน lost ไปจริงอยู่ที่
จริง เออจนแบบพี่ออกมาเนาะ
ใช่จริงอยู่ที่มัน
กำลังจะมีผลอะไรบางอย่าง
ถ่ายไปก่อนแล้วใช่จ้าฉันรู้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วแหละไอ้เรื่องของ
อืม
เอ็ม วี หรือเรื่องของอะไรอะแต่สิ่งที่มันตามมาคือทุกอย่างที่แบบ
ๆอืม
stage ไม้หรืออะไรที่มันจะหายไปทั้งหมดเลยอะที่เรารู้สึกว่าแบบเออเห็นหน้าน้องปุ๊บคิดถึงเลย
อืม อืม จริงเสียดาย
รู้สึกว่าแบบเออถ้าใครได้แบบอยู่กับพี่ๆก็คงเป็นการปล่อยเพลงที่ได้ร่วมรุน feedback ไปกับทุกๆคนมันมันอาจจะเป็น
อืม
energy หนึ่งคือเขาไม่ได้ไปไหนไกลหรอกเขารับรู้
อืม
feedback ได้แหละแต่ว่าแบบการที่ได้อยู่กับวงอะ
ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบดีกว่าการที่เขาต้องไปอยู่ในนั้นเนาะ
อืม
ใช่แล้วก็พอมาเรื่อง ซี บี เอ็กซ์ อีกอันนี้ก็แบบส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเราเจอเรื่องนี้มาน่าจะเป็นชีวิตติด loop ประมาณหนึ่งแหละเพราะว่าแบบจริงๆคือตั้งแต่ที่ตั้งแต่ดงบัง
อืม อืม
เนาะเราติ่งเราติ่งค่ายนี้แล้วก็เคยเจอ
เหตุการณ์อะไรประมาณเนี้ย
กรณีคล้ายๆแบบนี้
อืม
จริงอยู่ว่ามันดีขึ้นแล้วแหละทุกคนมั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 นไม่ได้แบบ รุนแรงแล้วก็มันเป็นเคสที่ น้องฟ้องร้องในในนามของ unit อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในนามวงก็คือ เขาน่าจะรู้แล้วก็แบบเหมือน เหมือนฉันว่าเขารู้แหละว่าโซแอลจะต้องเป็นห่วงแน่ๆเลยว่า
อืม
มันจะกระทบกับงานวงมากน้อยแค่ไหนแล้วแบบทั้งสามคนจะยังมีผลงานหรืออะไรแบบเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะยิ่งใหญ่เหมือนตอนนั้นไหมที่แบบ
อืมต้องหายไปเลยอืม
เราจะไม่ได้เห็นเขาเลยอ่ะเออซึ่งแบบถามว่าทุกคนคือมันมีความเครียดแล้วมันก็มีความที่แบบ ร่วมลุ้นน่ะว่าตาราง comeback ของ EXO มันจะถูกเลื่อนไปอีกหรือเปล่ามันจะมี
จะยังไง
อืม
อยู่จริงไหมเพราะจริงๆคือการจะ comeback ในปีเนี้ย
อืม
มันอยู่ใน plan มานานแล้วทุกคนแล้วทุกคนก็รู้ด้วยว่ามันจะต้องมี อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอพอได้ปล่อยจริงๆคือเราดีใจมากเลยนะเรารู้สึกว่าแบบพอ
อืม
พอประกาศออกมาว่าจะปล่อยอ่ะเราจำได้เลยว่าทุกคนขึ้นหัวเฮทวีพร้อมกันแบบ EXO comeback สิบกรกฎาคม EXO comeback สิบกรกฎาคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คิดถึงอ่ะเหมือนแบบคนที่ต่างคนต่างย้ายไปแบบอ่ะไปติ่งน้องดีมบ้างไปติ่งเอ็น
จริง อืมอืม
ซี ที เธอไปติ่งวงนั้นวงนี้แต่สุดท้ายพอแบบโซแอลแม่งจะกลับมาแบบวู้
พร้อมเพรียง
พร้อมเพรียงร่วมกัน
จริงไทม์ไลน์ตอนนั้นคือแบบเต็มไปด้วยแบบ
ใช
EXO อะทุกคน
่แล้วเราเรารู้สึกว่าเออคิดถึงอะไรแบบนั้นมากๆแล้วก็แบบดีใจที่ยังมีคนคอย
อืม อืม
support เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบ
อืม
มันน่าจะเป็นการตอกย้ำอะไรบางอย่างแหละว่าแบบฉันจะอยู่อ่ะเออเขาจะอยู่จริงๆแล้วก็แบบเท่าที่เขายังสามารถที่จะแบบอยู่ตรงนี้ให้กับเราได้ฉันดีใจมากๆนะที่แบบ
อืม อืม อืม
ได้โตมากับเขาจริงๆรู้สึกว่าเป็นวงที่ผูกพันมากเลยทุกคน
อืม
แบบไม่ว่าจะมีอะไรออกมาฉันก็คือตั้งตารอเสมอแม้ว่าจริงๆเออมันเฟดออกมาพักนึงแล้วแหละ
อืม
อาจจะไม่ได้แบบทันทุกข่าวขนาดตอนที่แบบติ่งจ๋าๆติ่งหนักๆติ่งแบบจัดเต็มอะไรเงี้ยแต่พอแบบยิ่งถอยมายิ่งรู้สึกว่าแบบเออมองเข้าไปแล้วมันแบบ
อืม อืม
คิดถึงความรู้สึกนะตอนเวลานั้นทั้งของ member เองความสัมพันธ์ของพวกเขาเอง
อืม
ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนคลับและอะไรหลายๆอย่างหรือ message อะไรหลายๆอย่างที่ EXO พยายามที่จะ keep มันกับวงมากๆไม่มีใครที่จะรู้จัก
อืม
EXO ได้ดีเท่าแฟนๆของเขาแล้วก็แบบใครจะมาจากที่ไหน
อืม
EXO ก็จะมาจาก EXO Planet ของเรา
อืม
เราจะมีพลังอะไรบางอย่างที่แบบรู้กันที่ดอกปะ
อืมอืม
ซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเออวงไหนก็ให้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเสน่ห์ที่ ที่มีเฉพาะวงของเราจริงๆแล้วมันก็แบบเออดีใจอะที่ได้แค่กลับมาฟังเสียงเขาด้วยกันใครจะร้องมากน้อยจะร้องว่าอะไรกูไม่ได้สนใจอะคิดออกปะ
อืม เนาะ
แต่แค่ได้ฟังเขา
สนใจแค่เออได้ฟังได้มีงานเขา
เหมือนเราได้ฟังได้เห็นภาพนี้อ่ะเออก็ดีใจแล้ว
ใช่ แม้ว่าซีนแยกกันถ่ายอ่ะใช่จ้าไม่
เออ
อืม
ว่างหรอกจ้าไม่ว่างเจอกันแต่แบบเฮ้ยมัน
อืม
element เดียวกันนะ
ถูกต้อง
แค่เซซูมามองหน้ากันเหมือนมันมีความสัมพันธ์อะไรคือเรือจบในหัวแล้วอะคิดออกปะเธอต้องมีความสัมพันธ์อะไรกัน
บูทดีมาก
อืมอืมมันมีสายตาบางอย่าง
แน่ๆคู่นี้ ใช่แล้วก็แบบถ้าเกิดมันเป็นจริงโดยที่เราแบบไม่ได้ขี้ ship ไปเองเงี้ยถือว่าเขาขับเคลื่อนสังคมประมาณนึง
อืม อืม
เพราะเป็นคู่วาย
อืม
<laughs> คิดออกไหม
อืม
นิดนึงหรือเปล่าพูดไปก่อนไม่รู้คือมันมีความนิดนึงอ่ะ
อืม
อืม
มันมีความแบบมองไปเห็นเขา
อืม
เขานั่งอยู่กับเพื่อนหรือว่าคนใหม่หรือใครหรือเปล่าวะ
เออ นั่นสิ
อืมอืม
ไม่รู้ไงแต่สายตามันมีความแบบมึงมีความหลังกันอะ
อืม
แล้ว
เออ
อืม
ก็กำลังจะลุกหนี
น่าจะรู้จักกันด้วยอะไรบางอย่าง
เออ อุกกาบาตย้อนปุ๊บมึงก็กลับมาเจอกัน
อืม อืม
ดีกันเออมันแปลกๆเธอต้องมีความสัมพันธ์อะไร
อะไรอย่างนั้น เออ
ซิ่วหมินกับพี่เฉินอีกต่างหาก
ใช่
อืม
คือแบบมีหลายๆเส้นเรื่องที่แบบน่าติดตาม
น่าติดตามและอยากรู้ไง
น้องไข่กับหมาคือเกือบร้องไห้เลยอะ
เออ
จริงน้องหมา
<laughs> ซีนนิดเดียวแต่แบบรู้สึกว่าแบบ
มีรถเออมีอะไรหล่นลงมานะ
เชีย
จริง
แรงมากแล้วซูมไปที่ขนมปังขอร้อง
ขนมปังที่ให้น้อง
อืมแล้วพอทุกอย่างวนกลับแล้วแบบหมาวิ่งมาแล้วเขากอดคือแบบโหแบบ
กอด
impact มาก
อืมอืมอืม
กูคือหมาตัวนั้นโซแอลก็จะอยู่ตรงนี้กับน้องไข่
อืม
<laughs> นั่นเองทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจนะที่ EXO ยังมีผลงาน
ใช่
อืม
ให้เราได้ดูกันเนาะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้อัลบั้มนี้ของ EXO ด้วยนะคะ
จ้า
ใช่แล้วก็อีกสองเพลงเดี๋ยวว่ากันตามลำดับ
รอ
ใช่ค่ะ
รอนะจ๊ะ
ฉันก็จะกลั้นต่อไป
เย่
ผู้ผิดผู้ถูกอะไรก็ขอโทษด้วยเธออย่ามาโกรธเคืองฉันเลย
เออ ใช่
ฉันไม่ได้ไปตามแฮชแท็กเลยทุกคน
เออหรือไม่ทุกคนก็สามารถเล่าได้
มาเล่าได้
ใช่
ข้างล่างเลยเมนได้เลยนะทุกคน
แต่กว่าทุกคนจะเล่าอ่ะ ฉันก็ไปตามอ่านล่วงรู้แล้วเนี่ย
<laughs> เพราะว่าหลังจากเนี้ยปุ๊บฉันจะไปอ่านเลยเออ
ฉันจะไปอ่านทันทีว่าฉันจะต้องไปเอามันกลับมาก่อน แฮชแท็ก EXO LetMeIn เนี่ยจะได้รู้ล่วงรู้กับเขาสักทีนะคะ
อืม อืม โอเค
ใช่ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย